สวัสดีครับพี่น้อง มาวันนี้มากินยำนำกันครับผม
ใส่ปลาร้าจักหน่อย
อืม ใส่น้ำปลาร้าพอหอมๆครับผม น้ำยำน้ำยำยำมาม่ามัน ซื้อมาม่า อืมกินเลย
กิน
<coughs> บ่มีหมูมีหยังดอกมีหมูอยู่อ้อนิดนึง
บ่มีหมู มีแต่หมูยอ
อืม ยำแบบ บ้านๆเฮานี่ล่ะใส่บักเขือเล่น โอ้ยน้ำลายแตก
หอม ใส่บักถั่วนำเนาะจักหน่อยเนาะ
อืม ใส่ถั่วดินนำ
ถั่วคั่วเองเด้นี่
ไป มา
ไป
ไปกินยำกันครับ
กินยำนำกัน สวัสดีจ้าพี่น้องจ๋า
สวัสดีครับมา
มา
กินยำ โอ้โห
ยำมาม่า
ยำมาม่าอีหลีเด้บ่แม่นยำมาม่าบ่มี
<laughs> บ่มีหมูมีหมาดอก
อืม อืม
ครับ
อืม อืม ต้มเส้นสุกคัก
อืม มัวแต่เว้าโทรศัพท์
อืมครับ มามา
สุกก็แซ่บเด้อล่ะ
ปลารสเมียตัวงาม ผู้ใดอยากได้สั่งได้เด้อ แถมแก้วปลาแดกพร้อม
แถม แถมแจ่วบอง
อืม
ยังบ่เห็น
หยัง
ยังไปยังเห็นบ่เห็น
เป็นหยัง
สายตาสั้น อืมแซ่บเว้ย บ่ต้องยำหลายยำส่ำนี้แหละพอดี พอดีแซ่บ
ข้าวดีตานี่นี่ ฟื้นสติแล้ว
เอาเบิ่ง เพิ่นขูดเลือดออกให้
รู้สึกรู้สึกตัวแล้ว
อืม ดอก แต่ว่ายังเว้าบ่ได้ อัน อันที่เพิ่นทั่งท่อนั่นยัง อัน ยังเจ็บ
เครื่องช่วยหายใจ
คอ อืม
แต่ว่ารู้สึกมีสติแล้ว
แต่ว่าเพิ่นถอดแล้ว ถอดอันท่อแล้ว เอิ้นหาฮอดเนเน่ ถ้าเบิ่งสิได้ออกจากห้อง ไอ ซี ยู มื้อใด
แม่โทรมาเมื่อกี้ โอ้ยดีใจ พี่เนก็ถามหาตา
อืม มื้อเช้าสงสัยเลารู้สึกตัว
อืม
เพราะว่าเนเน่เอิ้นตาฮวบซั้น สงสัยสิรู้สึกตัวแหละ
อยู่ซื่อกับเบานะ เส้นเลือดในสมองแตก
นี่ล่ะ ถ้าไปหาทันก็ทัน ถ้าบ่ทันก็นี่เนาะพี่น้อง แต่ว่าเราก็เป็นกำลังใจให้เลาแหละ เลาก็ดีเดะ เลารักเนเน่หลายหลาย เห็นหยังก็เนเน่ เนเน่ สิเอาไว้ให้เนเน่ ข้อยคิดว่าเลารู้สึกตัวมื้อเช้านี่ เพราะว่าเนเน่เอิ้นเลาบักแรง เนเน่เอิ้นตาฮวบบักแรง แต่ว่าเอ้า อิหยังคือไปเอิ้นหาตาฮวบเฮ็ดหยังหะ เพราะว่าถ้าอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู เพิ่นบ่ให้เข้า แม่ก็ต้องได้กลับบ้าน บัดนี้
ห้องปลอดเชื้อ
อืม บัดนี้ เหมารถจากบ้านไปโรงบาลน่ะ เที่ยละสองร้อย ไปอย่างเดียวเดะนี่ ถ้าไปกลับน่ะสี่ร้อย แม่เลาขับรถบ่เป็น เลาก็โทรเอิ้นรถ อั่น สามล้อแหมพี่น้อง เพิ่นก็มารับ เพิ่นก็ มันบ่สมซั้นบ่
สม พอเดียวเห็นเปียงบักนาวเดียวไว้หน่วยเดียว
เสียดายติ โทรเอิ้นสามล้อสามล้อก็ไปรับจั่งซี้แหม แต่ว่าก็แพงอยู่เดะ สองร้อย
มันมันแพงแล้ว
อืม ก็เห็นใจธรรมดาแหละ น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าแหละ ถ้าบ่มีเพิ่นเราก็บ่ได้ไป ถ้าเพิ่นบ่มีเราเพิ่นก็บ่ได้เงินจั่งซี้แหละเนาะพี่น้อง นี่แม่เราก็เลยไปนอนอยู่ห้องพักญาติห้อง ทางโรงพยาบาลเตรียมไว้แหมห้องพักญาติมันสิมี บ้านพักญาติแหม อือ แซ่บบ่
แซ่บอยู่
เนาะ
บ่ได้กินยำโดนล่ะ
ฝีมือยังคือเก่าติ
อืม
ต่อไปสิเฮ็ดแนวกินให้พี่น้องเบิ่งได้หลายดอก เนาะพี่น้อง อยากกินเมนูหยังว่ามาสิพาเฮ็ด แต่ว่าอย่าเอาเมนูแพงเด้อ บ่มีเงินซื้อเดะ
อืมครับ จักห่อ
ของ
อืม
บ่อิ่มบ่
ชิม
ลวกมาใส่อีก
อืม มันเกินตื่นขึ้นอยากกินมาม่า หามาม่าบ่เห็น
ผู้ใดกินมาม่าข้อยเบิดติ แซ่บ
แถวบ้านเฮาบ่มียำขายเด้อ คนอยากกินยำหลาย ตามทุนลงทุนหลาย
แม่น พุทโธ
อาแซ่บบ่ได้กินโดนแม่พี่น้อง
ไปก่อนจ้า แซ่บๆจ้ะหวัดดีจ้า